โอเค เข้ามาตรงนี้ก่อนทำไมถึงต้องปรับเพจ นะครับทำไมถึงต้องปรับเนาะ ไม่ทำการปรับเพจเนี่ยมีโอกาสจะโดน ปิดเพจไปเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเปิดเพจมาแล้วนะครับแนะนำให้ทำการฐานของตัวเพจ Facebook กันก่อนนะครับซึ่งวันนี้จะทำการปรับให้ดูเป็นลำดับขั้นตอนกันเลยทีเดียวนะฮะ ตรงไหนที่เราต้องทำการปรับบ้างนะครับซึ่งมันสำคัญตรงจุดแรกเลยก็คือเนี่ยนะฮะ ชื่อผู้ใช้นะครับเห็นไหมครับว่าเราตั้งชื่อแล้วในส่วนของ เรียกว่าในส่วนของที่เป็นชื่อเพจนะครับชื่อ สร้างชื่อผู้ใช้งานของเพจเนี่ยยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งซึ่งเราต้องคลิกตั้งตรงนี้ก่อนครับคลิกเข้าไปนะฮะตรงนี้คือเป็นชื่อแอดนั่นเองนะครับแอดนั่นเอง ก็เราตั้งไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็กดไปเลยนะครับเขาจะมีคำแนะนำให้ ได้มีการสร้างชื่อผู้ใช้ @fastsalehome สำหรับขายบ้าน ง่ายขายบ้านเร็วด้วย online marketing โดยบริษัทซึ่งผู้คนจะสามารถค้นหาเพจของคุณได้ง่ายขึ้นและยังสามารถเข้าชมเพจของคุณได้ที่เขามีตัวย่อให้ด้วยนะครับรวมถึงส่งข้อความไปที่ตรงนี้นะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดนี่นะกด ตกลง กดตกลงครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะเห็นไหมครับ Fast Sale Home เนาะตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ส่งข้อความนะครับแนะนำให้คลิก แล้วก็แก้ไขปุ่ม นะครับเราก็เป็น ส่งข้อความนี่แหละนะครับให้เป็นส่งข้อความจะสะดวกกว่าเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราคลิกตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นคลิกเพิ่มเติมแล้วก็ ตรงนี้ฮะ ปรับตรงมุมตรงนี้นะครับซ้ายคลิกเพิ่มเติมแล้วก็ เกี่ยวกับ เราจะ ไปปรับข้อมูลด้าน หลังเพจทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ป้อน เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ ป้อนไปเลยนะครับป้อนเบอร์โทรศัพท์ไป เดี๋ยวผมจะป้อนไปละ ปึ้งเรียบร้อยนะครับป้อนเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไล่ลงมาเลยครับเรื่องของตรงนี้นะครับหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่นะฮะ หมวดหมู่ก็แนะนำว่าเพิ่มไป สัก3หมวดหมู่นะครับ เนาะไปสัก3หมวดหมู่ ก็แก้ไขข้อมูลเพจไปนะครับ ปึ้งเขาก็จะมาตรงนี้แหละ กรอกข้อมูลเพจนะครับก็ ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปเลย โอเค แล้วในส่วนของสมมติมันเด้งมาตรงนี้เพื่อนๆจะงงนะครับก็ เข้ามาตรงนี้ฮะก็กดแก้ไข อันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็แก้ไขไปแล้ว นะครับแก้ไข นี่เป็นชื่อเพจเนาะเราไม่เปลี่ยน เวลาทำการตรงนี้แก้ไขไปเลยฮะแก้ไขเป็นเปิดตลอดเวลา รายละเอียดธุรกิจ อันนี้ไม่ระบุนะครับ วันเริ่มต้นตรงนี้ก็ไม่ระบุนะครับประเภทธุรกิจลองเข้ามา ระบบจำหน่ายสินค้าบนออนไลน์แล้วกันนะครับ ป้อนเว็บตรงนี้ไม่มีแก้ไขบัญชีอื่นไม่ต้องนะครับรายละเอียดลิขสิทธิ์แก้ไขสินค้าเมนูยังไม่มีนะฮะเมนูยังไม่มี และอีกอันนึงที่สำคัญนะครับคือตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ต้องปรับด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ตรง ซะทีเดียวนะครับถ้ามี ใครนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่จะ เข้ามานะฮะเข้ามาก็อาจจะเข้ามาไม่ตรงตรงนี้ต้องเข้าไปปรับนะครับกดเข้าไปที่ในส่วนของแก้ไขข้อมูลเพจนะตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะเราขยับมา นี้ตรงไหนฮะเราก็ลากอย่างนี้ได้เลยต้องขยายหน่อยนะฮะ นี่กดบวกครับต้องกดบวกตรงนี้นะครับกดบวกมา เดี๋ยวดูกันนะฮะ จำบ้านตัวเองไม่ได้ละ นี่ตรงนี้สามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ ศรีราชาแคมป์ปักหมุดตรงนี้แหละ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้บอกว่าลูกค้ามาเยี่ยมชมธุรกิจของฉันตามที่อยู่นี้หากไม่ทำเครื่องหมายในกล่องนี้ที่อยู่ของคุณจะไม่แสดงต้องทำเครื่องหมายด้วยนะครับ เปิดตลอดเวลาตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ต้องระบุนะครับ สินค้านี้ เสร็จแล้วมาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปคือติดต่อ เนี่ยเราก็ปรับแล้วตำแหน่งที่ตั้งคือมันก็เลื่อนลงมาเนี่ยฮะเลื่อนลงมาก็ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดไป ตรงนี้เราอาจจะเพิ่มเรื่องราวเข้าไปคลิกเข้าไป ใส่รูปซะหน่อยเดี๋ยวผมใส่รูปไปผมก็จะเอารูป นี่แหละ เอามาคลิกเข้าไปมันเด้งมานี่เลยเราได้ใส่รายละเอียดคือใส่อย่างนี้แหละ ก็เผยแพร่ไปนะครับเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราควรที่จะ ใส่ใจในรายละเอียดของการปรับเพจนะครับเราควรที่จะใส่ใจตรงนี้ แนะนำเลยนะครับก็เผยแพร่ไป เพิ่มชื่อเรื่องราวชื่อเรื่องราว มาแล้วนะครับนี่หน้าเพจที่ปรับแล้วส่วนหนึ่งนะฮะก็ จะเห็นรายละเอียดครบเลยนะเรามาดูที่หน้าหลักตรงนี้ หน้าหลักก็มาแล้วนะครับถ้ามาดูก็โอ้รายละเอียดครบเลยทีเดียว โอเคหลังจากนั้นเราจะไปเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นะครับเพิ่มเติมแล้วก็ ตั้งค่านะครับตั้งค่าอยู่ตรงนี้คลิกตั้งค่าตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะไปปรับหลังบ้านนะครับก็ เอาทุกรายละเอียดจนเข้าใจกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าไล่จากตรงนี้นะฮะ ข้อมูลเพจพวกนี้ นะข้อมูลเพจ การแสดงเพจนะครับเผยแพร่โพสต์จากผู้ชมอันนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับกลุ่มปิดข่าวนี้ก็ไม่ต้องแก้ แชร์นี้ก็ไม่ต้องแก้นะครับ คือทุกอันเนี่ยแทบจะไม่ต้องแก้เลยนะฮะอันนี้ แนะนำมาตรงนี้ครับการรับส่งข้อความนะการรับส่งข้อความ การรับส่งข้อความนะครับมาในส่วนของตรงนี้ เราใช้ปุ่ม Enter เพื่อส่งข้อความเปิดอยู่โอเคสมมติถ้าใครปิดอยู่ตรงนี้ก็เปิดเลยนะฮะ เมื่อเริ่มสนทนาใน Message แสดงคำทักทาย เรา อาจจะเปิดแล้วเราก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้เปลี่ยนคำทักทายได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็บันทึก แล้วระหว่างการสนทนาใน message มีข้อความอัตโนมัติตรงนี้แล้วแต่นะครับจะตั้งหรือไม่ตั้งลองคลิกเข้าไปดูนะครับการตั้งจะเป็นแบบไหน ตรงนี้จริงๆแล้วตั้งก็ใส่ในส่วนค่าอัตโนมัติค่าอัตโนมัติเราอาจจะให้มัน ลิงก์เข้าไปในส่วนของ เรียกได้ว่าในส่วนของ อะไรนะ Line แอด Line แอด อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ ต้องลองปรับดูนะครับตรงนี้ก็ยังไงก็อาจจะยังไม่ต้องปรับลึกขนาดนั้นก็ได้นะครับหมอแนะนำว่าใส่ไปเมื่อกี้ก่อน เดี๋ยว ในส่วนของข้อมูลพอเรามีในส่วนของ Line L Line LO แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยมาลิงก์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับก็ยังได้เนาะ ตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการลิงก์ message ข้อความไปเพื่อนก็ copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่ม message ไปยังเว็บอันนี้ยังไม่ต้อง แสดงเห็นว่าใครส่งข้อความในนามของเพจ ตรงนี้ปิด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 นะตรงนี้แนะนำปิด ก็อันนี้ตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาเพิ่มเติมในส่วนของ หมวด template นะครับ template แล้วไล่มานะฮะ หมวด template นะหมวด template แล้วก็ มาเลยนะครับมาในส่วนของตรงนี้นะครับแนะนำให้ แก้ไขตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เป็น template ในส่วนของ ธุรกิจเนาะธุรกิจนี่ครับธุรกิจมันจะมีเยอะเลยแล้วก็ใช้ template นี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า template ธุรกิจมันมีให้เราใช้แบบเยอะแยะนะฮะ เนี่ย เอากดมาเพิ่มดูเพิ่มแท็บตรงนี้ ถ้ามันมีอะไรก็แนะนำเพิ่มไปให้หมดเลยนะครับ ไปอยู่หน้าร้านเรา หน้าเพจเราให้หมดนะครับแล้วก็ปิดเพราะอะไรอย่างเช่นร้านค้าอะไรเนี่ยเราจะได้ ใช้นะครับใช้มันให้คุ้มนะครับกับที่มีเนาะ นะครับ โอเคนะอันนี้ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วต่อไปดูที่การแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนนี้ก็ สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ แจ้งเตือนมาให้เราเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่ากดเปิดให้หมดเลยนะครับกดเปิดไปทั้งหมด นะกดเปิดไปให้หมดเลยฮะ กดเปิดไปให้หมด ข้อความรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคนส่งข้อความใน Message หรือ Instagram Direct ไปยังเพจของคุณ สามารถจัดการแจ้งเตือน บนเพจสำหรับแอปอันนี้ก็เปิดไว้เลยนะครับแนะนำเปิดไว้ อีเมลก็ได้รับอีเมลที่ทุกครั้งที่มีกิจกรรมการอัปเดตอันนี้อาจจะแล้วแต่ผมปิดไว้ message เปิดแล้วกันนะครับเนาะ น่าจะ ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูเพิ่มเติมแจ้งเตือนแล้วก็การส่งข้อความขั้นสูงนั่นมีอะไรบ้าง คือแนะนำว่าคลิกต่อลงมาแล้วอ่านดูรายละเอียดตรงนี้ฮะ ส่งข้อความขั้นสูงเรามาดูว่า message เนี่ยมันตั้งไว้อย่างไรนะฮะ ตรงนี้จะเป็นมาตรฐานแล้วนะครับแนะนำว่าไม่ต้องปรับอะไรบทบาทเพจบทบาทเพจเนี่ยก็ ถ้าเราต้องการจะโยนเพจนี้ให้กับโยนก็คือ เรียกได้ว่าให้คนอื่นมีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของ เพจนี้ด้วย นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับมีคนอื่นดูแลอยู่อีก3คนแล้วก็ใส่อีเมลตรงนี้ไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดเพิ่มไปแล้วก็ไปทำการกดรับที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็น pop up แจ้งไปนะครับ pop up แจ้งเตือนไปนะเราก็สามารถจะกด รับได้เลยนะฮะเนาะตรงนี้ ผู้ดูผู้อื่นและเพจอื่นอันนี้น่าจะยังไม่มี คนที่ถูกใจเพจเรานี่เองนะครับตรงนี้ ก็ จริงๆแล้ว ก็ปรับประมาณนี้นะครับแต่การมีแจ้งเตือนเนี่ย แจ้งเตือนก็เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูว่า แจ้งเตือนในส่วนของอะไรนะครับแจ้งเตือนในส่วนของอะไรเนาะเราจะได้ทำการดูอันนี้ก็แจ้งเตือนวันนี้ในส่วนของการปรับเพจนั่นเองนะครับเนาะ โอเคนะวันนี้เหมือนว่าเฮ้ยเนื้อหามันจะ เนื้อหาดูจะออกจากหลับนิดนึงนะฮะก็ เนาะยังไงก็ถือว่าสำคัญนะสำคัญมากๆในการ ปรับเพจตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยข้อเสียคืออะไรนะครับเพจของเราทำมาแล้ว มันไปอยู่นู่นนะครับไปอยู่อเมริกาโอ้โหนะครับไปอยู่อเมริกาซึ่งเรายังไม่ได้ทำการปรับรายละเอียดของเพจเลยนะครับแนะนำนะครับว่าปรับเพจให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปลงรายละเอียดในการโพสต์ข้อความต่างๆต่อไปนะครับเกี่ยวกับการ ขายบ้านต่อไปเนาะซึ่งมีรายละเอียดให้ศึกษากัน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับในเพจนี้